แม่น้องยังจำรอยจูบพังปัสดาได้นาพี่นานา แม่น้องยังจำรอยจูบพังปัสดาได้นะพี่นานาที่พี่จูบแก้มซ้าย และยายไปแก้มขวานะพี่นา อุ้ย อุ้ย หลวงพี่ อุ้ย อย่าทำน้องตองอย่างนั้นสิหลวงพี่ คนมันเยอะแยะนี่มันบนสันเขื่อนนะหลวงพี่ ไม่เป็นไรหรอกน้องเดี๋ยวคราวหน้าพี่จะเปลี่ยนเป็นในรถกันแล้วกัน อุบาททั้งตัวผู้และตัวเมียเลย อันคำสอนของพระพุทธองค์ในโบราณวิเท แค่องค์ชาติเข้าไปแค่เม็ดงานิดเดียวก็ถือว่าปาราชิกเสียแล้ว ในสมัยสมบัติสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชท่านไม่ได้สึกอย่างเดียว ท่านจับมาโบยเฆี่ยนตี ทั้งสมีทั้งสีกาที่อุบาทและเปรตตลอด มันต้องแก้กฎหมายใหม่ไม่ใช่สึกอย่างเดียวเป็นสมีอย่างเดียว มันต้องมาสักหน้าด้วยรอยตีนกาที่หน้าผากมันด้วย จะได้ไม่ต้องทำ บนสันเขื่อนในรถหรือในกุฏิดูข้างใต้ ไม่ต้องเอายางมารัดหัวว่าเป็นยาแก้ปวดหัวที่ค้นพบได้ ยงก็ต่อกราวแม่เรื่องราวกี่วัก ยกคอต่อกราวแม่เรื่องราวกี่วักจริงเล่นกับรอกแม่จริงจอกไทยนา อย่าทำน้องตองอย่างนั้นสิหลวงพี่ คนมันเยอะแยะนี่มันบนสันเขื่อนนะหลวงพี่ ไม่เป็นไรหรอกน้องเดี๋ยวคราวหน้าพี่จะเปลี่ยนเป็นในรถกันแล้วกัน อุบาททั้งตัวผู้และตัวเมียเลย อันคำสอนของพระพุทธองค์ในโบราณวิเท แค่องคชาตเข้าไปแค่เม็ดงานิดเดียวก็ถือว่าปาราชิกเสียแล้ว ในสมัยสมบัติสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ท่านไม่ได้สึกอย่างเดียว ท่านจับมาโบยเฆี่ยนตี ทั้งสมีทั้งสีกาที่อุบาทและเปรตตลอด